โรงเจลุ่ยอิมยี่ อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาสามร้อยยอด มีรูปแบบการก่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนที่มีความสวยงาม ภายในเทวสถานประดิษฐานรูปหล่อพ่อปู่สามร้อยยอด ซึ่งเป็นเทพแห่งคุณธรรม ความดี และความซื่อสัตย์ที่ราษฎรในพื้นที่ให้ความเคารพศรัทธา และยังมีองค์เทพเจ้าอีกหลายองค์ให้เราได้สักการะค่ะ ในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในโรงเจ ก็จะมีคำแนะนำและหมายเลขบอกลำดับการไหว้อย่างชัดเจน หรือถ้าใครสงสัยในขั้นตอนการไหว้ก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงเจได้เลยนะคะ ภายนอกเทวสถานก็จะมีจุดให้เราได้ไหว้อีกหลายจุดค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็อย่าลืมแวะเข้ามาที่โรงเจลุ่ยอิมยี่นะคะ บ๊ายบาย